สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงตามวันเกิดนะครับ ระหว่างคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ มาดูลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนนะครับ คนที่เกิดวันนี้จะเป็นคนที่สุภาพอ่อนหวานนะครับ มีจิตใจดี มีเสน่ห์ พูดจาไพเราะ อัธยาศัยดี มักจะชอบช่วยเหลือคนอื่น คนที่เดือดร้อน เป็นคนช่างฝัน ช่างจินตนาการ อ่อนไหวง่าย ค่อนข้างจะเซนซิทีฟ เป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ คิดมาก กังวลกับทุกเรื่อง ส่วนลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น คนที่เกิดวันนี้จะเป็นคนที่รักความก้าวหน้า มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เป็นคนที่ฉลาด ชอบบอกชอบสอน แนะนำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง เป็นคนมีเหตุมีผล มีความรับผิดชอบ เป็นคนสมถะเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ แต่บางครั้งก็เป็นคนที่ละเอียดมากเกินไป เป็นคนจู้จี้ขี้บ่น เป็นคนเคร่งเครียด และก็ข้อเสียอีกอย่างก็คือเป็นคนที่ชอบไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปครับ ต่อไปเราก็มาดูกันนะฮะว่าถ้าคนเกิดวันพฤหัสบดีกับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มาคบหากันจะเป็นยังไงกันบ้าง คู่นี้ถือว่าดีอย่างมากนะครับ ถ้าร่วมกันในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินก็จะดีไปด้วยนะครับ คนเกิดวันพฤหัสจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ก็จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในเรื่องการทำงานนะครับ เมื่อทั้งคู่ร่วมกันช่วยกันทำงานนะครับ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะฮะ แต่ว่าการทำงานของคนสองคนนี้ช่วงแรกอาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าในระยะยาวก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งเรื่องการงานและก็เรื่องการเงินก็จะดีขึ้นด้วยตามมานะครับ ในส่วนของเรื่องความรักนะฮะของคนสองวันนี้ พูดถึงเรื่องความโรแมนติกนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าคู่นี้มักจะมีความขัดแย้งทางด้านความคิดและทางด้านอารมณ์กันอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะคนเกิดทั้งวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีมักจะเป็นคนที่คิดมากนะครับ ความรักนั้นถ้าจะคบกันยาวๆอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าจะให้คบกันได้อย่างราบรื่น ก็คือต้องหันมาปรึกษากันมาพูดคุยกันนะครับ เปิดอกคุยกันนะครับว่าปัญหาที่มักเจอกันบ่อยๆคืออะไรนะฮะ คุยกันด้วยความเข้าใจนะครับ คู่นี้นะครับวันจันทร์กับวันพฤหัสจะเหมาะสม กันทางด้านการงานมากกว่าความรักนะครับ นี่ก็เป็นการดูดวงความรักนะฮะคนเกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ติดตามชมคลิปใหม่ๆของเรากันได้นะครับก็กด Subscribe เราด้วยนะครับขอบคุณครับ